สวัสดีค่ะ บริษัทบิ๊กจ๊อด จำกัด วันนี้เฟิร์นอยู่ที่โกดัง เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูชุด ปั๊มตัวใหญ่ที่เราประกอบเสร็จแล้วก็วันนี้นะทดสอบน้ำหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือแพ็คแล้วก็เก็บงานนิดหน่อยเดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ มีหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ทยอยเมื่อกี้ออกไปแล้ว2ตัวขึ้นรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะกลับกล้องให้ดู มีอันนี้นะคะจะเป็นโตโยต้า 24 โวลต์ 70 แรงม้านะคะ กับปั๊มแรงดันสูง 3 ใบพัด ตัวนี้จะส่งไปที่เขาสมิงที่ตราดนะคะ ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น อันนี้จะเป็น2ใบพัดนะคะ 2ใบพัดแทนเทเลอร์ เข้า4ออก4จะเป็นปั๊มบิ๊กนะคะ กับเครื่อง6สูบ รู้สึกว่าตัวนี้ เดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาสิ้นเดือนคือลูกค้าซื้อปั๊มของเราไปตัวนู้น นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะติดปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเอามาให้เราจัดการใหม่ นี่นะคะ เมื่อกี้ออกไปแล้ว2ตัวเราไปเจออยู่ระหว่างทางตอนเฟิร์นกำลังเข้าโกดังมา อันนี้ก็เป็นเครื่อง เตรียมประกอบ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง115แรงม้านะคะ กับปั๊มแรงดันสูง3ใบพัดเป็นแท่นเตี้ย นี่ แบบชนตรงนะคะ อันนี้ก็อีกตัวนึงอันนี้จะเป็น140ตัวนี้ ใครสนใจสอบถามได้นะขาย เป็นรถนะคะ เราได้มาจากชลบุรี ทีนี้เฮียว่าจะเอามาทำน่าจะไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้ เนี่ยแคปมาเลยจะเอาคันนี้ปล่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น3ใบพัดตัวนี้กำลังทำยังไม่เสร็จนะคะ จะเป็น3ใบพัดเข้า4ออก3กับเครื่อง4สูบนะคะ ตัวนี้กำลังทำ พอดีเลยตัวนี้กำลังทดสอบ นะคะ ก็ที่ลูกค้าเห็นนะทุกตัวหลังจากเราทำเสร็จเราจะมาทดสอบน้ำตรงนี้นะคะว่า โอเคไหมเครื่องยนต์ความร้อนมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นี่ช่างโชคกำลังจัดการอยู่นะคะ สายดูดจะเป็น4นิ้ว ที่เราขายมันจะเป็นขดนะ4นิ้วยาว12เมตร มาแล้ว เฮียฮอนด้าขายเท่าไหร่
อะไรนะ
ขายเท่าไหร่
ไม่ขาย
เอาไม่ขายเหรอ
เก็บไว้ เดี๋ยวไม่มีเวลาซ่อม
จะซ่อมหรือจะขายเอาดีๆ
ไม่มีเวลาซ่อมว่าจะขายแต่ว่าตอนนี้เจอช่างแล้วแต่ไม่มีเวลา
อ่ะ
เราไม่มีเวลายกไปให้เขา
<laughs> แก้ข่าวใหม่นะเมื่อกี้คนบอกขายก็คือเฮียไม่ขายแล้วหาช่างซ่อมได้แล้วตอนแรกว่าจะขายแต่ว่าหาช่างไม่ได้ ตอนนี้มีช่างแล้ว
อันนี้ เป็นช่างก็จริงนะแต่ว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
อ้าว
ซ่อมมันเยอะอะไรมันหายากครับ
แล้วสรุปได้ไหมเนี่ย
ซ่อมได้ต้องให้คนที่เขาชำนาญเรื่องอะไหล่มันหาได้ทีละชิ้นน่ะมันเหนื่อย
อ่ะแล้วตัวนี้ตอนนี้มีตัวไหนปล่อยอยู่มีไหม
อะไร
รถ
มีแต่พลอยไม่เอา
<laughs> ไม่ฟัง เนี่ยนะคะ ออกไปเยอะแล้วเมื่อกี้ก็ออกไปเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูปั๊มตัวใหญ่ นี่ตัวนี้จะเป็น ปั๊มบิ๊ก เข้า4ออก4นะคะตัวนี้จะเป็น3ใบพัดเข้า4ออก4ตัวนี้จะเป็น2ใบพัดเข้า4ออก4คือเครื่องยนต์เนี่ยต้อง115แรงม้าขึ้นไปนะคะถึงจะใช้งานได้ นี่ เบื้องต้นวันนี้ก็ ให้ดูเท่านี้ ว่าเตรียมจะส่งงานแล้วใดๆก็คืออาจจะทำแบบใช้เวลา ช้านิดนึงนะคะตามคิว ไป ช่างรักของเรา โอเคไปแล้วค่ะ